เฮ้ย เครื่องบินร่วงว่ะ
อยากยิงสไนแม่นเหมือนน้องพอใจว่ะ
พอใจได้เรื่องเป็นต่อนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ชื่ออะชื่อน้องพอใจแต่ว่าตัวเป็นผู้ชาย
อ๋อ
อืม อืม
หายไปไหนคนหนึ่งอ๋ออยู่นี่ ไป วงเป็นไงบ้าง วงยังไม่เกิด
วงอยู่กับเรา
อ่าสบาย ฟาร์มยาวๆเลยทีนี้
พี่หันไปดูคนข้างๆพี่ดิโอ้ยมาจากเมืองลาสเวกัสมั้งน่ะ โอ้โหเหี้ยมเลย เหี้ยมเลย
คนคนมีตังก็งี้แหละมดเอ๋ย
โอ้โหใส่ตุ้มหูทองด้วยพี่ดูดิของแท้ว่ะ
ยังใหญ่เลยต้องหูมัน
แม่งผมสีแดงด้วย
ถุงมือแดงกว่าผมอีก
เฟี้ยวว่ะ
แล้วใส่หมวกทหารแบบยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะหมวกทหารนั่นอะ
อุ๊ยมาในรูปแบบเสื้อกล้าม ของบ้านขวาครับ เอ็มสองสี่ป่ะน่ะ
จอดพร้อมกับเสียงเลือด
แต่ไม่มีเลือด
ใช่ หยิบต่อหน้าพี่เชา ได้ไหมไม่ได้วะไม่ทันพี่เชาวะ โดดไปข้างล่างเดี๋ยวทั้งนั้น
ยาน้ำมีเป็นร้อยกระป๋องอะทั้งนั้นนะ <chuckles> บ้าบอ
ไหนกิฟตรงไม่มีเลยเหรอ
มีอยู่บ้านเนี้ยพี่ในบ้านเนี้ยบ้านมาฟ้า
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอา
อืม โอ้ หลายดีจริงๆว่ะ
นึกว่านิ่งสายหรอกเหรอ
อืมดีจริงๆนะ
สายเหมือนเดิมไหม
อืม
สโคมีแต่คูณสี่เหรอ
อ่าผมก็คูณสี่
แย่เลยทีนี้
Five minutes later.
นี่เดี๋ยวผมดูนี่นะ
อ๋อ
แล้วแล้วบอกว่าพี่เดียมาตรงนี้
กูไปแล้ว กูไม่เกี่ยว กูไม่รู้ พร้อมทัพ <chuckles>
<laughs>
พี่เดียมีของตรงนี้พี่มาเก็บดิ
กระเป๋าเต็มว่ะ
คูณแปดพี่
น่าเสียดาย
คูณแปด
เสียดายกระเป๋าเต็ม
ไม่พี่ก็ใส่สโคปพี่ไปตี
พี่หยอด
คูณแปดเลยนะ
พี่หยอดกาวแล้วมันแข็งแกะไม่ออก
อืมคูณแปด
<laughs>
คูณแปดเลยนะ
เดี๋ยวนะ กูยังไม่ม
ไม่เป็นไรี
กูยังไม่มี
ไม่เป็นไร เอาปืนพี่ใส่คูณแปดก็ยิงย้อยอยู่นะ
กูยังไม่มี
วงหนีเราปะเราต้องไปว่ะ โอ้โหดูวงดิพี่โอ้โหชิบหายละ
เอ๊ะไม่มีกระทะเลยแถวนี้เขาไม่สร้างกระทะไว้หรือไงวะเนี่ย
ไปเถอะ ไปตรงไหนพี่ตรงที่ผม mark ปะ
เรียกเครื่องบิน
ได้
อุ๊ยโอ้
หือ
ได้ได้ที่มดที่มดมาก็ได้
หมดแต่มองแผนที่ มีคนเปล่าไม่รู้นะแต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้เสียงปืนมาจากทางนี้แล้ว <chuckles>
อ้าว เดี๋ยว
อะไร
น้ำมันร่วง
น้ำมันไข่น้ำมันผม
โอ้ข้างหน้าผมแม่งโดดกันยับเลย
เอ้ยช่างหัวมันช่างหัวมันไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้พี่ตรงผมมีคนว่ะไม่รู้มันได้ยินเสียงผมเปล่าผมดับเครื่องมา
โอเค
โอ้มันได้ยินว่ะมันขับรถหนีแล้ว
งั้นก็ยึดถ้ามันกลับนี้เรายึด
อยู่ไหน อยู่ไหน mark mark mark
นู่นไปไกลแล้วแต่อันเนี้ย
ไปบ้านบ้านหลังหลังหินหลังหิน
อันเนี้ยบ้านจริง
อยู่แถวนี้อยู่บ้านหลังนั้น
อันนี้บ้านจริงผม
มันมี airdrop บนหลังคามันแย่ง airdrop กันอยู่
เดี๋ยว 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 มีอีกที่หนึ่งนะ
ที่ขวาเข้าเหรอโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว mark ไม่ติด
นู่นนู่น
นี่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 
ไกลๆนู่นเลย เออโดนไปนัดหนึ่งไอตัวสไนอะ
ใช่
เฮ้ยซ้ายพี่ซ้ายยิง
มดไปดูซ้าย อุ๊ย อุ๊ย เหี้ย
ไปขึ้นรถย้ายจุดดีกว่าไป
โหเล่นยากว่ะพี่
ใช่จุดนี้เล่นยากมีคูณสี่เล่นยากกว่าเดิมอีก
ข้างหน้าไอ้ที่ผม mark เนี่ยคือไอ้รถเมื่อกี้ที่มันขับไปนะ
โอเค
แต่ว่าน่าจะได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ๊ยก็คือ
เรียบร้อยมาขึ้นมา
อะไรเนี่ย
ไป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 ระวังเครื่องดับเรายังมีกรณีรถจมน้ำที่เคยเจอกันอยู่
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
จะลวกก่อนนะจะลวกก่อนนะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย กูร่วง
ขับไปขับไปขับไป
ไปช่วยไหมต้องกลับไปช่วยพี่ชาวแอบได้ไหม
ไม่ต้องอะ มันมาข้างบนอีก ได้มั้ง ไม่รู้ดิ ต้องไปเคลียร์ข้างบนน่ะ เออ ถ้างั้นน่ะ
จอดจอดจอดหลุมนี้ต้องจอดหลุมนี้
อยู่ตรงนี้เหรอ
โอ้พี่
โอ้โฮ
ได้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 
ปุงปิง ๆ เลย
พี่
มอบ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 
โอ้ แล้วพี่จอดได้สุดยอดมาก <chuckles>
เดี๋ยวนะ ตรงนี้มันกลางวง เกือบ
เออ
ก็
กลางวงเด๊ะ
ผมก็ว่าทำไมพี่ไม่จอดหินนู้นไงพี่บอกพี่ไม่จอดผมก็ไม่ไม่จอดแล้ว
ๆ อือฮึ
ตอนแรกพี่จะไปก้อนโน้นแล้วมดบอกว่าเอาในวงพี่ก็จัดให้ในวงเลย
อืม
ไหน
ไม่ตอนแรกจะไปก้อนโน้นแล้วมดบอกว่าไกลในหลุมดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
ก็เห็นพี่จะกลับมาชุบไง
ใช่แล้วถ้าหมดมดบอกในหลุมในหลุมมันก็ยังไปวิ่งไปชุบได้ไงแล้วไปก้อนโน้นจะลำบากละ
ยิงยิงสโมกไว้เลยพี่ยาผมอะไรหมดละเฮ้ย
โอ้ยวง
อยู่ตรงหินนั้นนี่เราเข้าวงได้ดีกว่านี้อีกอะ
ใช่
แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ไอ้นี่ต้องเข้าวงเหมือนกันไอ้ทางซ้ายเนี่ยไอ้ไอ้ที่มันยิงเราอะ
เราด้วย
อุ้ยเดี๋ยว
มาแล้ว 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 มาชิดแล้ว <chuckles>
เอา
อืมไม่ใช่หรอกผมโดนไอ้นู่นแหละบ้านนู่นแหละยิง
ไปไม่ทันด้วย มันไม่ได้มองเราดีหว่า ไม่ได้มองเราก็ไปดิ อะไรลอยข้ามมา อะไรลอยข้ามหัวฉันไป
อุ๊ย
โอ้ย
เบอร์สี่ ปับเดียว
เสือกไปอยู่ไกลๆอีก
ไม่ได้ยินไป
ตะล่อมตะล่อมตะล่อม เอ้ยไม่เห็นมีคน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 เห็น มีคนเห็นมีคนเห็น ห้ามเห็นฉันเด็ดขาด ตรงนี้มีแต่ต้องเข้าอย่างเดียวแล้วไม่มีตัวเลือกแล้ว
มันเห็น
นั่นนั่น
นั่นนั่น
พี่แล้ว
นั่นนั่น
นั่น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 
เอาดิเอาดิ
ผม
ออกมาดิ
เฮ้ย
ออกมาดิ
โอ้ย
<chuckles> เลื้อยเป็นงูเลยอะ <chuckles> เอาแล้ว ซ้ายพี่มันอยู่ซ้ายนี่
เออไอ้หิวหิวหิวเออไม่ทัน
อันก็แป๊ก